พระเวสสันดรผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีเจ้าชายผู้หนึ่งนามว่า พระเวสสันดร ท่านเป็นผู้มีจิตใจเมตตา และรักการให้ยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก วันหนึ่งพระองค์ได้ประทานช้างเผือกคู่บ้านคู่เมืองแก่พราหมณ์จากต่างเมืองที่มาขอ ทำให้ชาวเมืองโกรธเคือง และขับไล่พระองค์ออกจากเมือง พระเวสสันดร พร้อมด้วยพระนางมัทรี พระโอรสชาลี และพระธิดากัณหา จึงต้องเดินทางออกไปจากเมืองเพื่อไปใช้ชีวิตในป่า พวกเขาสร้างอาสมเล็กๆ ขึ้นในป่าลึก และใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พระเวสสันดรยังคงปฏิบัติธรรม และช่วยเหลือสัตว์ป่าที่เจ็บป่วย เวลาผ่านไป มีพราหมณ์เฒ่าชื่อชูชก ผู้โลภมาก เดินทางมาถึงอาสม และขอพระโอรสชาลีกับพระธิดากัณหาไปเป็นทาสรับใช้ พระเวสสันดรทรงเสียใจ แต่ด้วยจิตใจที่เปี่ยมด้วยการให้ พระองค์จึงตัดสินใจมอบลูกทั้งสองให้แก่พราหมณ์เฒ่า พระนางมัทรีกลับมาจากหาผลไม้ในป่า ไม่พบลูกทั้งสอง ก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ แต่พระนางก็เข้าใจในที่สุดว่าการให้ของพระสวามีนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด หลังจากนั้นไม่นาน พระอินทร์ก็แปลงกายมาเพื่อทดสอบพระเวสสันดรอีกครั้ง พระอินทร์ขอพระนางมัทรีไปเป็นภรรยา พระเวสสันดรก็มอบให้โดยไม่ลังเล พระอินทร์จึงเผยร่างที่แท้จริง และกล่าวว่า พระองค์คือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ในที่สุด พระเวสสันดรและพระนางมัทรีก็ได้กลับคืนสู่เมือง และใช้ชีวิตอย่างมีความสุขท่ามกลาง ประชาชนที่รักและเคารพในความดีของพระองค์